ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้งั้นเรายืนเฉยๆให้ผู้ชายเขาทำเนาะ มาค่ะคุณจอยค่ะ คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเกินไปเพื่อนถอดกางเกงให้เจ้าบ่าวแล้ว เก็บไว้ให้เขาเข้าหอบ้าง ตัวรั่วเลยนี่จะคุยเนี่ย มา อ๋อมาไอ้เกาหลี เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเบียร์กันเตรียมตัว เอาดนตรีอะไรดีอ่ะ เอาดนตรีแบบยั่วๆได้ไหม แต่เด แต่เด
อุ๊ยมีทำความเคารพเมียด้วยอ่ะ
อุ้ยกินเบียร์เฉยๆก็โค้งคำนับทำความเคารพเมีย นี่ละเนาะคนมันสิรวยไปหนาคน ทำความเคารพเมียนับถือเมียหักแพงเมีย
เสี่ยวเว้ยเสี่ยวเว้ย
แต่เดเดเด
เมื่อไหร่เขาจะไปหากันสักที
เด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 